เออครั้งนี้เป็นเหตุการณ์วุ่นวายชุลมุนไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยอายุอานามประมาณแค่สักยังไม่ถึง สี่สิบ ปีดีเลย แต่ปรากฏว่าไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะครับเกิดอาการคุ้มคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของตำรวจกับรปภ.รวมกันเนี่ยเป็นสิบคน
โอ้โฮ
ยังเอาไม่อยู่เลยครับ โหลูกเด็กเล็กแดงร้องไห้หมดเลยที่เห็นเด็กๆอยู่ตรงนั้นน่ะลูกเขานะ
โอ้ ก็ยังหยุดไว้ไม่อยู่
แต่ก็เอาไม่อยู่ไม่รู้ว่าไปคุ้มคลั่งอะไรมานะครับคุณผู้ชมเนี่ยพี่ๆรปภ.กับตำรวจนะแล้วก็พลเมืองดีแถวนั้นเนี่ยรวมตัวกันช่วยกันควบคุมสถานการณ์อยู่กันเป็นสิบคนยังเอาไม่ไหวเลยนะครับนี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวเบลารุสอายุสามสิบเก้าปีอยู่ในอาการคุ้มคลั่งแล้วถามว่าคลั่งจากอะไรตามรายงานบอกว่าเขาเมาเหล้าอ่ะ
ค่ะ อย่างเดียวเลยเหรอ?
ก็นั่นนะสินั่นคือคำถาม
เออ
เมาเหล้าอย่างเดียวจริงหรือเปล่านะครับเมาเหล้าเสร็จปุ๊บถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวพยายามจะทำร้ายคนที่เข้าใกล้ทุกคนเลยลูกเมียอยู่ใกล้ๆพยายามจะเข้าไปห้ามไม่เชื่อไม่ฟังเอาไม่อยู่นะครับขณะที่ตำรวจสภ.กะรนแสดงตัวพยายามจะจับกุมก็ขัดขืนเห็นจังหวะที่พี่ยามอ่ะ
ค่ะ
กระโดดเกาะคอแล้วพยายามจะล็อกเขาไว้กลายเป็นว่าทั้งตำรวจทั้งยามตัวจ้อยไปเลยเห็นไหม
ดูสิเนี่ย ขนาดเกาะจากข้างหลังนะ โดนเหวี่ยงยังกระเด็นน่ะ
เออนี่นึกว่าดูมวยปล้ำเพราะตัวเขาใหญ่จริงๆนะฮะไม่ยอมให้จับกุมนะไล่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พี่รปภ.นะครับใช้ทุกอย่างเลยเตะต่อยถีบจนพี่ๆตำรวจกับรปภ.เป็นสิบคนเนี่ยแตกกระเจิงกันไปนักท่องเที่ยวคนนี้ตัวใหญ่แรงเยอะทำเอาพี่ๆตำรวจเนี่ยตัวจ้อยไปเลยถ้าเกิดเทียบกันตัวต่อตัวไม่ไหวแน่ๆ
อ้าวๆ เออ ใช่ โอ้โฮดูสิเนี่ย
เออ
พยายามกระโดดขาลอยเกาะคอ
ก็ใช่ไงต่อให้เขาไม่มีอาวุธนะแต่ไม่รู้ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนะครับคือถ้าเกิดเขาคุ้มคลั่งอยู่เงียบๆเออแต่คนคลั่งก็ไม่เงียบอยู่แล้ว
เออ ค่ะโหวกเหวกโวยวาย
คือกินถ้าสมมติกินเหล้าอยู่ในห้องอยู่ในที่พักตัวเองเนี่ยไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกแต่พอเสร็จปุ๊บออกมาคุ้มคลั่งทำลายข้าวของเนี่ยนะครับคนเขาเดือดร้อนกันไปหมดจุดนี้อยู่ใกล้กับโรงแรมในพื้นที่ตำบลกะรนอำเภอเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยตีสาม
อืม
เมื่อวานนี้เลย
คนกำลังหลับกำลังนอนเลย
เออช่วงตีสามที่สิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ใช้เวลาพักใหญ่เลยถึงจะควบคุมอารมณ์เขาได้ก็พาตัวไปที่สภ.กะรนแจ้งข้อหาเลยเมาสุราอาละวาดต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานและใช้กำลังประทุษร้ายทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะครับตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังนะแล้วเดี๋ยวช่วงเช้าเช้าวันนี้เมียกับลูกสามคนเดินทางไปเยี่ยมแล้วซึ่งเดิมทีครอบครัวเนี่ยมีกำหนดเดินทางกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่มาคุ้มคลั่งโดนตำรวจจับซะก่อนนะครับตำรวจท่องเที่ยวก็เลยอำนวยความสะดวกให้ลูกเมียเขาได้เดินทางกลับก่อนส่วนฝั่งผัว
อืม
ตัวตึงตัวดีคนนี้ต้องอยู่รับ โทษตามกฎหมายเออในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็จะมีการส่งตัวให้ศาลวันนี้ต่อไปเป็นไงควรจะได้กลับบ้าน
ดำเนินคดีใช่ไหม ไม่ได้กลับเลยทีนี้
คลั่งทีเดียวไม่ได้กลับเลยแล้วอาจจะอยู่ยาวๆด้วย
เออแบบนี้เรามีแบนวีซ่าไหม
โอ้ต้องดูก่อนว่าโทษหนักขนาดไหน
เออเพราะว่าเดี๋ยวหาว่ามันยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอีกนะคะก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายประเทศไทยไม่ใช่อะไรก็ได้หรือว่าเหล้าไทยแรงช้างกระทืบโลงอย่างนี้
อืม ครับ อืม ไม่เกี่ยวกับเหล้านะพี่บอลว่า
น่าจะอยู่ที่ตัวบุคคล
คนอื่นกินก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
โอ้
อืม
น่าจะอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่านะคะ
ได้รับแจ้งนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เวลาประมาณตีสามกว่าๆถึงสามนาฬิกา ครับทางสภ.กะรนได้รับแจ้งเหตุมีชายชาวต่างชาตินะครับมีอาการคลุ้มคลั่งนะครับแล้วก็เมาสุราอาละวาดอยู่บริเวณหน้าโรงแรม เดียมารัลนะครับถนนเลียบชายหาดกะรน หลังจากที่รับแจ้งที่ตำรวจสายตรวจสองนายนะครับก็ไปถึงที่เกิดเหตุ ก็ประสบเหตุนะครับตามที่ปรากฏทางคลิปก็พบนะครับชายชาวเบลารุสเป็นชาวเบลารุสนะชื่อนายเซอร์เกย์ อาสอาสคักนะครับอาซิชักนะครับอายุมาสามสิบเก้าปีนะครับแล้วก็มีภรรยาและก็ บุตรนะครับอีกสามคนอยู่ที่เกิดเหตุก็แสดงอาการเมาสุราอาละวาดไม่สวมเสื้อผ้านะครับใส่ชุดชั้นในชุดเดียว